สวัสดีครับค่ะวันนี้ฉันจะมาบอกวิธีการติดตั้ง และลงทะเบียนแอปครับค่ะ โปรดติดตั้งแอปก่อนเป็นอันดับแรกครับค่ะ หลังจากยอมรับข้อตกลงเรียบร้อยแล้ว กรุณาทำการยืนยันการสมัครใช้บริการครับค่ะ หลังจากได้รับการยืนยันแล้ว กรุณาเลือกการแจ้งเตือนเข้าออกโรงเรียนและสมัครเพิ่มบุตรครับค่ะ ต่อไป กรุณาเลือกพื้นที่และโรงเรียนของท่าน และเลือกผลิตภัณฑ์สนับสนุนโรงเรียนครับค่ะ สุดท้ายกรุณากรอกข้อมูลบุตรหลังจากนั้นทำการยืนยันตัวตนของผู้ปกครองผ่านโทรศัพท์มือถือ และเสร็จสิ้นการสมัครครับค่ะ จากนั้นลงทะเบียนหมายเลขซีเรียลของอุปกรณ์เพื่อเสร็จสิ้นการสมัครสมาชิก ในกรณีของหมายเลขซีเรียลแท็กบลีและ RFID แต่ละอย่างมีความแตกต่างกันโปรดตรวจสอบอย่างละเอียด และป้อนข้อมูลให้ถูกต้อง